สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกนะคะตามสัญญาเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามไว้นะคะกดติดตามไว้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อนนะคะจะได้หากันเจอนะแล้วก็เป็นการที่ช่วยเหลืออาจารย์ด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นได้เข้ามาชมเผื่อว่าได้บุญนะเผื่อว่าท่านใดเขา กำลังลำบากหรือว่าเล่นหวยไม่ถูกช่องไม่ถูกทางเนาะเผื่อว่าเขาจะได้เจออาจารย์จะได้มีทางออกจะมีทาง ไม่ต้องมานั่งเล่นสุ่มเหมือนจุดธูปจุดเทียนจุด เลขหาเลขหรือเอาหวยฝันอะไรสักอย่างเอาหวยคำนวณไปเล่นกันเผื่อบางทีเขาอาจจะได้มาเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ได้ถูกจริงๆถูกอย่างที่ฝันปลดหนี้ปลดอะไรกันนะคะ พี่น้องถาม ว่าเลขมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันค่ะไม่เหมือนกันนะสำหรับอาจารย์ให้ในใน ใน วี ไอ พี อ่ะมันเป็นเลขไม่เหมือนกันอันนี้ก็ข้างนอกก็คือคร่าวๆเป็นสูตรนะอาจารย์ก็จะสอนสูตรแต่ข้างในให้หวยเลยให้หวยห้าหางนะให้หวยห้าหางแล้วก็กากบาทดอกจันอย่างนี้ให้จัดหนักจัดเต็มจัดตามกำลังทรัพย์รอบนี้มั่นใจที่สุดเลยถ้าหากว่าเป็นไปได้ไม่ออกเบิ้ลออกหามหรือว่าจับแล้วได้เลขตัวเดียวกันหมดอย่างนั้นนะแต่ถ้าหากว่าเขาปล่อย ปังแน่ ขอให้ปล่อยสักรอบขอให้จัดขอให้หมุนดีๆกันสักรอบหนึ่งรับรองการันตีว่าปังแน่ๆของอาจารย์งวดนี้โอ้โหมั่นใจคือมั่นใจมากแล้วก็ใครอยากเข้า วี ไอ พี เข้าเลยค่ะไม่ต้องรีรอไม่ต้องตัดสินใจไม่ต้องรอรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอไม่เคยได้ ไม่เคยสมหวังลองดูค่ะลองไว้ใจกันเข้ามารอบนี้รอบนี้นะคะรอบนี้มั่นใจมาก เลขเลขเอ่อไม่สนใจแล้วค่ะเขาจะได้อะไรเลขของเราคำนวณคำนวณมาไม่พยายามที่จะไม่ให้ผิดไม่ให้พลาดเนาะที่แล้วออกแปดแปดเนาะของเรามีแปดแปดนะ อ่าแล้วก็ ที่แล้วเข้าเข้าหลักร้อยนะหลักร้อยเราก็เข้าเข้าสามนะคะหลักร้อยมีสามนะออกสามแปดแปดเราเข้าสามนะ อ่าแล้วเดี๋ยวจะให้พี่น้องเลขวิ่งนะเราวิ่งสามนะวิ่งสามนะเนี่ย แปดเราก็มีนะถ้าพี่น้องเล่นอะไรมันก็จะได้แต่เราอ่ะเสียท่าเขาก็คือเขาออกเบิ้ลออกหามกันอยู่ตลอดเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลอะไรคือจับได้เลขอะสามตัวสี่ตัวรางวัลที่หนึ่งเลขหกหางหกตัวนะ รางวัลที่หนึ่งเลขหกตัวขึ้นไปหกคน จับได้แค่สามคนเหมือนกันหมดสี่คนบ้างสามคนบ้างไม่เคยได้ต่ำไม่ได้มากกว่านั้นเลยเนาะอ่ารอบนี้เดี๋ยวได้วิ่ง อ่ะ นี่ค่ะ ของเราก็เข้าเหมือนกันคุณจะยังไงก็แล้วแต่ของเราเข้าของเราเข้าค่ะไม่หงายท้อง ไม่ไม่อ่าอ่าเรียกว่าใครจะเล่นโต๊ดหรือเล่นอะไรได้เงินแน่ๆอาจารย์ ทำออกมาเนี่ยคืออยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยแปดเนี่ยออกมาอยู่รองไว้เลย รองเอาไว้เลยจากศูนย์เนี่ยรองไว้เลย เห็นไหมคะ อาจารย์จะทำแบบนั้นแล้วรอบนี้มาแล้วค่ะเตรียมแคป งวดนี้ อ่ะทำมาให้ด่วนๆชอบอันไหนจัดไปนะคะส่วน วี ไอ พี ตั้งใจไว้ได้เลยรอบนี้จัดหนักจัดเต็มนะจัดหนักจัดเต็มนะแก้ตัวกันไปเลยเออได้ไม่น้อยได้น้อยได้ไม่พอจัดไปรอบนี้ขอให้จัดหนักๆนะอืมอ่ะแล้วใครมั่นใจก็เข้ามาไม่ต้องยืนดูเข้ามาเลยเข้ามาด่วนๆเข้ามาเร็วๆเพราะว่า ช้ามันไม่ทันเขาหรอกเลขอ่ะมันไม่ทันเขาตรงนู้นอั้นตรงนี้หมดซื้อไม่ได้ อ่ะอยากอยากเป็นสมาชิกก็เข้ามาเนาะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์พูดได้แค่นี้นะพูดไม่พูดมากเจ็บคอ อืม อ่ะอันนี้ที่ทำไว้ให้นะอ่ะอันนี้เดี๋ยวว่าไม่ได้ดู อันนี้ที่แล้วเข้าสามเข้าแปดแปดออกสามแปดแปดนะหกศูนย์ศูนย์หกออกออกนะอันนี้สูตรนี้นะแล้วงวดนี้นะมีแปดมีศูนย์มีสี่มีแปดมีเก้ามีสามมีศูนย์มีแปดมีสองบน ล่างมีหกมีเจ็ดมีหนึ่งไม่รู้จะออกอะไรตรงนี้นะคะ ตามนั้นเนาะ อาจารย์ก็วางไว้ตรงนี้เวลายกออกพี่น้องก็ดูแล้วกัน แคปค่ะหลักร้อย มีสองมีศูนย์มีแปดนะคะรอบนี้นะพี่น้องก็จัดไปนะคะอันนี้ให้มาด่วนแล้ว ทำให้ก่อนเลยก็คือ หลักร้อยมีสองมีศูนย์มีแปดแต่พี่น้องอย่าอย่า มั่นใจว่าโหยอันนี้ต้องหลักร้อยแต่พูดถึงว่ามันมาได้ทุกหลักนะบางทีมาสามตัวเลยเนาะแล้วก็บางทีมาร้อยหน่วยสิบ ก็เลขอันเนี้ยมันไม่ไม่คงที่นะคะแต่ว่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องถ้าซื้อลอตเตอรี่ จัดพวกนี้ไว้หลักร้อยนะคะพี่น้องก็จะได้สมหวัง ลอตเตอรี่ใบหนึ่งได้ตั้งสี่พันแปดพันเนาะสองใบก็แปดพันเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะ เข้าดีนะคะสำหรับสามตัวหน้าสามตัวท้ายจัดไปนะคะแคปหรือยังคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะวางไว้ตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็แคปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สองตัวล่างนะ อันนี้พี่น้องแคปหรือยังคะเมื่อวานเนาะแคปได้เลยค่ะ อ่าเอาอาจารย์ไม่ได้รู้นะว่าเวลาพูดเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นให้ด้วยในคำพูดของอาจารย์ไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนนะอาจารย์ขยับให้แล้วกัน ให้ให้แก้ไขว่างั้นไม่รู้จะแก้ไขอาจารย์ไม่ไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวอาจารย์ต้องใช้เครื่องของคนอื่นเข้าไปดูเนาะของอาจารย์เองมันจะไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นให้ดูว่าเราเราทำอะไรเราพูดอะไรพี่น้องได้บอกอาจารย์มาว่ามันมีตัวเลขปิดปิดอ่าเลขหวยของอาจารย์ตัวหนังสือปิดว่างั้น อ่ะไม่รู้ว่าตรงไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์ทำอีกทีดิว่ามันปิดตรงไหน อ่ะมาอยู่ข้างๆแล้วกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวเลขเยอะๆมันน่าจะบัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ตามนี้เนาะ ไม่รู้จะทำยังไงเอ่อเขาเขาคือเขาเป็นเดี๋ยวนี้มันมีแบบใหม่นะมันกลายเป็นตัวเลข เราพูดอะไรตัวเลขมันขึ้นเขาว่างั้น อาจารย์ก็ไม่รู้จะว่าไงอย่าลืมแคปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แคปเอาไว้ถ้าอยากเข้ามาสมาชิก วี ไอ พี หรือว่าอยากโทรหาอาจารย์อยากจะคอมเมนต์หรือจากอะไรก็แล้วแต่นั่นเอาไว้แล้วก็อาจารย์รดาชี้ทางรวยก็คือเข้าไปในเพจได้เข้า Facebook แล้วก็เข้าไปขีดสามขีดแล้วก็เข้าไปแว่นขยายนะกดพิมพ์คำว่าอาจารย์รดาชี้ทางรวยก็จะได้คุยกับอาจารย์ ได้คอมเมนต์ได้บางท่านไม่มี YouTube ไม่มี ไลน์ ก็เข้าไปเป็นสมาชิกกันในเพจได้นะคะตามนั้นนะ วันนี้ก็เข้ามาให้ <coughs> หลายๆตัวแล้วก็ใครอยากได้สูตรโต๊ดเนาะบางท่านก็หลักถามหลายๆท่านถามมาว่าสูตรโต๊ดเนี่ยมันเยอะตัวไหมสามสิบ สามสิบกว่าหางพี่น้องต้องบอกอย่างนี้เลยครอบคลุมอ่ะ คือไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนไม่มีออกอ่าออกเพี้ยนหนึ่งแต้มเกินหนึ่งแต้มต่ำหนึ่งแต้มไม่มีออกตรงๆเลยออกเลยโต๊ดเลย อ่าสามตัวโต๊ดเนี่ยมันจะออกหลักไหนช่างมันขอให้มันมีในสามตัวคือพี่น้องได้เงินแน่ร้อยได้หมื่นหมื่นได้แสนแสนได้ล้านนั่นแหละเพราะว่า คำนวณไว้ให้แล้วครอบคลุมไว้หมดขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งเลขอะไรเหมือนอย่างงวดที่แล้วอาจารย์ทำไว้ให้คือสาม มันจะออกสามอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอยู่ในนั้นในโต๊ดนะคะ อ่าสามแล้วมันจะเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่มันก็จะออกอยู่ในนั้นสามแปดแปดมีแน่ๆอ่าตามนั้น นะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ ชอบอะไรก็จัดไป จัดไป อ่าถ้าจะให้แน่ชัดอยากจะให้ออกฟันธงให้ คือ วี ไอ พี เท่านั้นค่ะพี่น้อง อยากจะอยากจะถามอยากจะรู้เข้ามาโทรเข้ามาค่ะไม่ไม่ต้องถามในคอมเมนต์นะอาจารย์ตอบไม่ได้ต้องตอบกันหลังไมค์ ต้องต้องตอบกันหลังบ้านต้องตอบในแชทเท่านั้นนะคะพี่อาจารย์ถึงจะตอบได้ตอบตรงนี้ไม่ได้ค่ะมันเป็นกฎกติกานะคะอาจจะถามว่านั่นไอ้นี่เท่าไหร่มันไม่ใช่ตลาดสด อันนี้เท่าไหร่บอกกันไม่ได้ค่ะเราไม่บอก เข้ามาคุยกับเราถ้าใส่ใจสนใจอยากจะเข้ามาจริงๆเข้ามาคุยค่ะโชคดีได้คุยกับอาจารย์นั่นคือดวงของท่านมันไม่มีอยู่ดีๆที่จะคุยกันได้หรอกค่ะมันเป็นดวงที่จะได้เจอกันเท่านั้นน่ะถึงจะเข้ามาหากันมาคุยกันได้เพราะว่า ดวงต้องสมพงกันเป็นบุญวาสนาต่อกัน จะร่ำรวยเท่านั้นเองโชคดีของท่านที่จะได้เจอได้คุยเสียงอาจารย์นะคะธรรมดาก็จะได้ฟังแอดมินรับสายแต่ถ้าใครได้รับสายเสียงอาจารย์นั่นท่านควรที่จะพิจารณาแล้วว่าท่านควรเข้า วี ไอ พี เนาะ ก็ตามนั้นนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาใครอยาก ได้อะไรก็เข้ามาพี่น้องอยากได้สร้อยข้อมือหรือว่าอยากได้อ่าเป็นไหมเป็นเอ่อปีเสียเนาะสร้อยข้อมือเป็นปีเสียก็มีนะอาจารย์ก็มี ตอนนี้เพราะว่าประเทศเขาเกิดอ่า อ่าแผ่นดินไหว บ่อที่ขุดอ่าพวกหยกพวกอะไรถล่มลงไปหมดเลยแล้วลึกมากแล้วถล่มปิดอ่ะกว่าจะ บูรณะขึ้นมาเอาใหม่คงไม่ได้แล้วอ่ะแล้วก็หาบ่อใหม่ก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็พี่น้องไม่ต้องไปนั่งซื้อหินหินหยกมันไม่ใช่หยกเนาะถ้าอันนี้มันเป็นหยกพี่น้องอยากจะได้เป็นพวงกุญแจเอาไปแขวนไว้เรียกโชคลาภก็มีนะคะก็มีนะคะเป็นพวงกุญแจปลุกเสกจากเกจิอาจารย์อาจารย์ทำไว้หลายรอบแล้วก็ปีเสียใครอยากได้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้ปีเสียไปเข้าคู่ที่ท่านมีแล้ว <coughs> บางทีท่านได้ตัวเมียไปเนาะ เรียกโชคลาภตัวผู้ปัดเป่าเรียกแต่โชคแต่ลาภอ่อนแรงมีอะไรเข้ามาก็ปัดเป่าไม่ได้ แล้วบางทีมีแต่ปัดเป่าไม่ได้เรียกโชคลาภไปเป็นคู่ดีสุดค่ะอาจารย์บอกได้เลยเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านที่เขาร่ำรวยเฮงๆปังๆด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อ เขารวยค่ะตอนนี้เขารวยแบบเงียบๆเอ่อ คืองวดหนึ่งต่องวดนี่เขาซื้ออะไรได้เป็นแบบ อลังการเนี่ย อาจารย์บอกได้แค่นี้ อาจารย์ทำมาสิบกว่าปีจะรู้ว่าคนไหนรวยคนไหนทำได้แล้วรวยเขาเชื่อมั่นแต่บางท่านก็ บุญหนูไม่มีบุญหนูไม่หนูไม่มีวาสนาคือหวยออกให้แล้วเข้าตรงๆอย่างสองเจ็ดเข้าเป๊ะๆหนูไม่ได้ซื้อค่ะซื้อไม่ทันหนูไม่ได้ดูอาจารย์ก็ให้เร็วนะก่อนหวยออกแปดวัน คือไปเชื่อเลขอื่นไปเอาเลขอื่นอันนี้ เรียกว่าความดื้อรั้นต่อโชคชะตาเพราะคนอื่นเขาถูกเขาก็ถูกกันหมดไม่ใช่ว่าดวงนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ถูกคนนี้ถูกคนนี้ไม่ถูกให้เลขเดียวกันให้เหมือนกันหมดแต่อีกคนไม่ถูกอีกคนนึงถูกอันนี้โทษอาจารย์ไม่ได้นะเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเลขห้าหางหกหางนี้เล่นให้หมดอย่าเลือก เพราะว่าบางทีเรามองว่ามันไม่สวยแต่มันออกเนาะเพราะฉะนั้น เล่นให้หมด กลับไว้เลยยิ่งดีนั่นแหละบางครั้งอาจารย์ให้ตรงเป๊ะแล้วนะบางครั้งมันก็มีเขาจับสลับออกมันก็ออกได้เหมือนกันคืออาจารย์คำนวณได้อาจารย์ล็อกเลขไม่ได้นะให้ตามนั้นมั่นใจก็ตามกันเข้ามาใครอยากเข้า วี ไอ พี โทรมาได้เลยโทรมาหาอาจารย์โชคดีก็ได้คุยกัน อ่าแล้วก็อ่า วิธีเข้ามาก็คือทักทายกันขึ้นมาคือโอนค่าสมาชิกพอโอนค่าสมาชิกก็เก็บสลิปไว้เป็นหลักฐานว่าเราไม่โกงเอ่อเอาเรื่องได้เราไม่โกงคือเราเราต้องให้หวยจริงๆตามที่คุยกันเนาะไม่ใช่ว่าได้แล้วหนีได้เงินแล้วหนีไม่ใช่สลิปเก็บเอาไว้เผื่อว่าพี่น้องเปลี่ยนเบอร์เบอร์หายหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับโทรศัพท์ ข้อมูลอยู่ที่อาจารย์พอทักทายเข้ามาบอกชื่อแล้วบอกว่าสลิปอย่างนี้อย่างนี้อาจารย์จะจัดการให้ทันทีเนาะเราไม่ทิ้งกันเราไม่มีทิ้งกันพี่น้องเข้ามายังไงพี่น้องคือผู้มีพระคุณพวกเพราะว่าเราก็จะดูแลพี่น้องจนกว่ารัฐบาลจะเลิกนั่นแหละจนกว่าเราจะไม่มีอายุขัยต่อกัน ตามนั้นนะคะอ่ะวันนี้ก็ ได้เวลานะคะให้หมดแล้วเนาะพี่น้องเข้ามาก็แคปได้อีกนะะ จากกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ